สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมคุณพระนายจากไร่พงพระยาอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ กินมะพร้าวกะทิฮะ จะกระเทาะยังไง กินยังไงเก็บยังไงใครที่รู้แล้วผ่านไปไม่ต้องดูครับแต่ถ้าใครสนใจหรือยังไม่รู้ว่าวิธีการเก็บรักษาทำยังไงให้ได้กินไปได้ยาวนาน ตามผมมานะครับ
ไม่มีใครหรอกที่ไม่รักเมืองไทย เมืองไทยงดงามตามวรรณคดี จงภูมิใจเถิดเกิดมาเป็นคนไทย เหนือกลางอีสานใต้งดงามในทุกฤดู จะชวนมาสูดอากาศให้เต็มปอด แล้วชวนมากอดเมืองไทย เรารักประเทศไทย ท่องเที่ยวไปให้สุดทาง ชายระวี
มะพร้าวกะทินะครับเป็นผลไม้ที่หายากแล้วก็มีราคาแพงนะครับทีนี้เมื่อเราได้มะพร้าวกะทิมาแล้วนะฮะ เราจะกินยังไง สำหรับท่านที่ชอบกินมะพร้าวกะทินะครับแล้วก็ต้องการสั่งมะพร้าวกะทิไปกินกันเนี่ยนะฮะทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ามะพร้าวกะทินั้นมี2แบบครับเราเรียกกันว่ามะพร้าวกะทิน้ำใสกับมะพร้าวกะทิน้ำข้นหลายคนเวลาสนใจจะสั่งซื้อมะพร้าวกะทิไปทานเนี่ยนะครับก็จะ ส่งรูปมาให้ผมแล้วบอกว่าอยากได้ฟูๆแบบนี้นะครับซึ่งในการที่จะสั่งซื้อมะพร้าวกะทิเนี่ยคนขายนะครับไม่สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับว่าอันนี้ฟูไม่ฟูนะฮะเพราะว่าเราจะสังเกตด้วยตาเปล่าไม่ได้ครับเราจะใช้วิธีเขย่าฮะเขย่า ซึ่งเขย่าแล้วเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงน้ำตันๆเนี่ยอนุมานได้ว่าอันนี้คือกะทิน้ำข้นนะครับส่วนกะทิน้ำใสก็จะเป็นมะพร้าวกะทิที่ปอกออกมาแล้วเนื้อไม่ฟูครับแต่ว่า เป็นเนื้อนิ่มนะฮะใช้ช้อนตักออกได้เลยอันนี้ก็กินได้เป็นมะพร้าวกะทิเหมือนกันนะฮะซึ่งทั้งสองชนิดอร่อยทั้งคู่ครับ เรามาดูนะครับว่าวิธีการ เก็บรักษาแล้วก็ กินมะพร้าวกะทิต้องทำยังไงเริ่มอันดับแรกเลยนะครับเอาวิธีกระเทาะก่อนวิธีการกระเทาะมะพร้าวกะทินะครับเราก็จะต้องมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งซึ่งสำคัญมากนั่นก็คือมีดครับ มีดเนี่ยก็จะต้องใช้มีดที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะฮะอาจจะเป็นอย่างผมนี่เป็นพระทางบ้านท่านอาจจะเป็นอิโต้ก็ได้นี่นะครับเวลาเราเคาะเราใช้สันนะฮะเราไม่ได้ใช้ด้านคมนะฮะใช้ด้านสันแล้วก็เคาะไปตรงกลาง ลูกด้านอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ได้เคาะลงไปแบบนี้นะฮะเคาะด้านแนวขวางนะครับเคาะไปเลย ปากนี่มันก็จะเริ่มแตกเป็นรอยออกมาแล้วนะฮะ อุ้ย <laughs> อันนี้นะครับ อันนี้เราเรียกกันว่าเมื่อกี้เขย่าเนี่ยตันมากเลยนะครับมันควรจะเป็นกะทิน้ำข้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ออกมาปุ๊บมันก็คือเป็นกะทิน้ำใสครับ วิธีการดูว่ามันจะเป็นกะทิหรือไม่เป็นกะทิเนาะ ตอนนี้นะครับมันก็คือกะทิน้ำใสนะถ้าเป็นกะทิน้ำข้นคือเนื้อจะฟูนะฮะแต่กะทิน้ำใสนี่แหละนะครับอร่อยอย่าบอกใครเชียว สิ่งสำคัญเลยนะครับเมื่อท่านได้มะพร้าวกะทิมาเนี่ยหลังจากที่สั่งมาปุ๊บมะพร้าวกะทิมาถึงท่านนะครับพอมันเป็นลูกแบบนี้ ท่านรีบนำเข้าไปในตู้เย็นนะครับอย่าทิ้งไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่ามันจะเสียได้ง่ายเนื่องจากมันใช้เวลากว่าจะมาถึงท่านก็ 2-3 วันแล้วนะครับทีนี้เนี่ย เมื่อใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องรีบกินนะฮะ สัก 2-3 วันเนี่ยก็ต้องกินให้หมดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่กินให้หมดมันก็จะเสียครับมะพร้าวกะทิเสียง่ายมากเพราะฉะนั้นต้องการความอร่อยเนี่ยก็ต้องรีบกินนะครับทีนี้เรามาดูอย่างที่ผมบอกว่ามะพร้าวกะทิน้ำใสกับมะพร้าวกะทิน้ำข้นนะฮะความอร่อยไม่แตกต่างกันเลย น้ำข้นเนื้อมันก็จะฟูๆเหมือนที่ท่านเห็นเต็มลูกนะครับส่วนในนี้คือน้ำใสเรามาดูกันนะครับ เวลาปอก ตอกออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นมะพร้าวแกงเนี่ยนะครับ เห็นเต็มไหมถ้าเป็นมะพร้าวแกงเนี่ยนะฮะเราจะแบบ กดไม่ลงเลยนะฮะแต่พอมันเป็นมะพร้าวกะทิเรากดนี่ฟืบเลยเห็นไหมฮะ เราเก็บอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะนี่มันตักออกมาได้เลยนะครับแล้วเราก็กิน อันนี้คือกินแบบ คนแก่อย่างผมนะฮะ คือ เรากินเอาความหนึบความหอมของมะพร้าวด้วยกลิ่นเนื้อมะพร้าวอยู่ แต่ว่าวัยรุ่นนะครับเขาก็จะราดน้ำแดงนะ เราก็เอาน้ำแดงมาตักราดแล้วก็กิน หรือบางคนก็ใช้น้ำตาลทรายราดแล้วก็ตักกินอันนี้ก็จะให้ความหวานซึ่งเด็กๆชอบแต่คนแก่อย่างเรานะครับเพื่อสุขภาพเราก็ ตัดกินแบบนี้เลยนี่ท่านดูถ้ามะพร้าวแกงย้ำนะครับถ้าเป็นมะพร้าวแกงมันกดไม่ลงแต่ท่านมะพร้าวกะทิมันกด เห็นไหมเอ่ย มันกดลงไปเลยอย่างนี้เลยเข้าเลยฮะ นี่เห็นไหมครับนี่คือมะพร้าวกะทิแล้วเนื้ออย่างนี้เนี่ยเก็บได้ดีกว่าเนื้อฟูๆด้วย ทีนี้ อันนี้คือวิธีกินนะครับ วิธีเก็บครับ จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ทุกท่านจะต้องตอกเตาะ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 อย่างที่บ้านผมนะฮะมันจะมีขวานเล็กๆไว้ตอกสกัดฟึบฟึบฟึบมันก็จะเหลือแต่เนื้อขาว แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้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 นโอ้โหอันนี้อร่อยมาก แต่ ท่านไม่มีอุปกรณ์อย่างที่ผมว่าเราก็จะช้อนนี่แหละครับ วิธีการเก็บรักษาครับ เวลาบางท่านสั่งไป2ลูก3ลูก คือเมื่อกี้กินไม่หมดภายในวัน2วันนี้หรอกครับนะฮะเราก็ต้องมีวิธีการเก็บวิธีการเก็บก็คือ มีได้2แบบนะฮะ ท่านสามารถที่จะ เอาใส่กล่องนี้ไปได้ ผมเปิดกล่องก่อนนะครับวิธีการเก็บรักษานะฮะหลังจากที่ท่านปอกมาแล้วนะครับท่านอยากใส่ไปในตู้เย็นแบบนี้นะฮะเพราะว่าผ่านไป1วันก็จะไม่อร่อยแล้ว อันนี้กรณีที่ท่านไม่มีอุปกรณ์กระเทาะเปลือกอย่างที่ของผมท่าน ตักแบบนี้ นะฮะตักแบบนี้เห็นไหมเอ่ยเห็นนะฮะแล้วก็ท่านก็ใส่กล่อง อุ้ย ตักแบบนี้ใส่กล่องแบบนี้ไปให้เต็มกล้องมองเห็นไหมครับ ก็ใส่กล่องแบบนี้ไปให้เต็มมาไหนไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้ช้อนตักแต่ถ้ามีอุปกรณ์อย่างที่ผมบอกเราตัดเป็นชิ้นลูกเต๋ามันจะดีมาก นะฮะแล้วก็ตัดเก็บใส่ไว้อย่างเงี้ย ตัดให้เต็มเลยนะฮะแล้วเราก็ปิดฝาซึ่ง จะเก็บได้นานนะฮะเวลาจะออกมากินก็ออกมาจากห้องแข็งอันนี้เวลาทำอย่างนี้แล้วต้องไปปิดฝาเก็บไว้ห้องแช่แข็งนะครับห้องฟรีซเลย มันจะเก็บได้เป็นปีเลยครับ แต่ครับ ถ้าเรา เต็มกล่องเนี่ยมันก็ไม่สามารถกินได้ในคราวเดียวหมดถูกไหมเพราะฉะนั้นวิธีการที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือ แล้วขายด้วยนะฮะขายทำใส่กล่องขายด้วยจะเป็นกระปุกนี่หากระปุก ที่ขายไม่เจอเอานี่มาให้ดูก่อน วิธีการเก็บรักษาครับ ท่านใส่กระปุกเล็กๆแบบเนี้ยนะฮะ ใส่กะว่าเอามาตักใส่ตักใส่ตักใส่กินพอมื้อเดียวแล้วก็ปิดฝา
ฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์
ใส่กระปุกแบบนี้นะฮะ หลายๆกระปุกพอกินแต่ละมื้อครับ แล้วก็เอาไปแช่แข็ง อยากจะกินตอนไหนเอามาทีละกระปุก นะฮะแล้วก็กิน ที่เหลือครับ เก็บได้เป็นปีครับแล้วเอาออกมาพอปล่อยละลายอร่อยเหมือนเดิมนะฮะนี่คือการ วิธีการกิน เริ่มตั้งแต่วิธีการปอกวิธีการกินและวิธีการเก็บรักษานะฮะก็หวังว่าทุกท่านคงจะพอจะอ๋อๆแล้วนะครับในการที่จะเก็บรักษามะพร้าวกะทิให้ได้กินไปนานๆหลายๆวันนะครับ มะพร้าวกะทิหายากมากนะครับแล้วก็ทางไร่พงพระยาเนี่ยเราเป็นสวนมะพร้าวเล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะฮะมีอยู่แค่ประมาณ60ไร่นะครับเราไม่ได้เป็นลุงใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บมะพร้าวเดือนละครั้งครับสำหรับท่านสมาชิกที่สนใจอยากได้มะพร้าวกะทิไปลองชิมต้องสั่งจองล่วงหน้าครับสั่งจองกันเป็นเดือนนะครับเพราะว่า ในทุกๆเดือนที่เราเก็บเดือนละครั้งเนี่ยนะฮะ ก็คือจะมีร้านขนมที่เป็นเจ้าประจำอยู่แล้วนะครับเราก็จะตัดส่งให้เขาซึ่งเราต้องใช้คำว่า หมดตั้งแต่บนต้นคือมีเท่าไหร่เขาเอาหมดแต่ถ้าหากว่ามีสมาชิกสั่งจองนะครับ เราก็จะตัดแบ่ง เก็บกันไว้ให้ท่านคนละลูกสองลูกก็ว่ากันไปเท่าที่พอจะแบ่งได้นะฮะเพราะฉะนั้นใครสนใจสั่งจองล่วงหน้าและผมก็จัดสรรไปให้นะครับใครสนใจก็คอมเมนต์สั่งจองหรือโทรเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-489-8888 นะครับส่วนร้านค้าร้านขนมนะฮะถ้าเผื่อว่าสนใจอยากจะลองชิมดูก็ยินดีนะฮะโทรเข้ามาได้เลยตามหมายเลขที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆนะครับมีวิธีการกินมะพร้าวกะทิที่มัน ปรับปรุงเป็นเมนูอื่นๆได้ก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกกันบ้างจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับอย่าลืมนะฮะถ้าสนใจเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมะพร้าวกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ที่โลโก้ตรงกลางนี่เลยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมะพร้าวสำหรับวันนี้ผมคุณพระนายจากไร่พงพระยาอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สวัสดีครับ